ทุกวันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกันดีกับคอนเซปต์ของบาป ที่ว่ามีการสารภาพบาป ทำบาปต้องตกนรก ถึงแม้ตกไปจะมีเพื่อนเต็มเลยก็เถอะนะ หรือทำอย่างนั้นอย่างนี้มันบาปนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักมันก็จะอยู่ในศาสนาต่างๆ บาปของแต่ละศาสนาก็มีส่วนที่ทั้งเหมือนและแตกต่างกัน ถ้าอย่างนั้นก่อนมีศาสนาล่ะ มีบาปไหม เฮ้ยเอออันนี้น่าคิดนะ ถ้าใครก็สงสัยเหมือนกัน งั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมีศาสนาต่างๆ คอนเซปต์ของบาปหรือว่าศีลธรรมนั้นอยู่ด้วยกันมากับสังคม วัฒนธรรม และกฎทั่วๆไปของแต่ละชนเผ่าในยุคเริ่มต้นของสังคมมนุษย์ แต่เมื่อสังคมมนุษย์มีการพัฒนา มันก็มาพร้อมกับเรื่องศาสนา ยิ่งโครงสร้างทางสังคมซับซ้อนขึ้น แน่นอนว่าระบบศีลธรรมหรือว่าความเชื่อทางศาสนาก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นตามไปด้วย ถ้าจะหาว่าสมัยก่อนมีศาสนานั้นบาปเป็นยังไง เราก็ลองไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าบาปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง พัฒนามาจากไหนค่ะ ขึ้นชื่อว่าบาป มันก็แน่ล่ะค่ะที่จะต้องเกี่ยวข้องกับศาสนา ยิ่งระบบศาสนามีการจัดการมากเท่าไหร่ ความเคร่งครัดด้านศีลธรรมก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ศาสนาอย่างยูดาย คริสต์ อิสลาม ฮินดู พุทธ และอื่นๆ มีการพัฒนารายละเอียดด้านศีลธรรมและกฎจรรยาบรรณต่างๆ และในแง่ของศาสนานั้น บาปก็ถือกำเนิดขึ้นเป็นการละเมิดข้อห้ามต่างๆของศาสนาหรือพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า แล้วกฎบัตรศีลธรรมข้อห้ามต่างๆล่ะ มีไปเพื่ออะไร นึกสภาพคนอยู่ร่วมกันจำนวนมาก การมีกฎระเบียบย่อมเป็นผลดีมากกว่าไม่มีและสภาพสังคมสเปะสปะไม่มีระเบียบค่ะ สภาพแบบนั้นน่ะ นอกจากปกครองไม่ได้แล้วยังอยู่ร่วมกันไม่ได้อีกค่ะ ดังนั้นกฎต่างๆก็มีไว้เพื่อควบคุมพฤติกรรม และรักษาไว้ซึ่งความเป็นระเบียบของสังคม และเมื่อมีกฎข้อห้ามของสังคมแล้ว ไอเดียเรื่องบาปก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะมาจัดการระเบียบพฤติกรรมบางส่วนว่าการกระทำแบบนี้นั้นเป็นการกระทำที่ไม่ดีในแง่ของศีลธรรม และเป็นอันตรายต่อสังคมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องบัญชาสวรรค์ ซึ่งมีบทบาทในการพัฒนาคอนเซปต์ของบาปอยู่ค่ะ ในประเพณีโบราณของแต่ละศาสนาก็ยังมีความเชื่อเรื่อง supernatural หรือว่าเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่ ว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินั้นจะมาให้รางวัลหรือว่าลงโทษเราขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งความเชื่อแนวนี้ก็ส่งเสริมแนวคิดที่ว่าพฤติกรรมบางอย่างนั้นจัดอยู่ในบาป และสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ของการกระทำที่ไม่ดีได้ค่ะ พูดถึงบัญชาสวรรค์แล้ว แน่นอนว่าเราจะมองข้ามเรื่องเล่าต่างๆของแต่ละศาสนาไปไม่ได้ค่ะ อย่างในศาสนาคริสต์ก็มีเรื่องที่สำคัญเลย ทุกคนคงเคยได้ยินแน่ค่ะว่าบาปแรกของมนุษย์คืออะไร เหตุการณ์นั้นเกิดที่สวนเอเดนใช่ไหมนะ คุ้นๆใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือเรื่องราวของอดัมกับอีฟที่ละเมิดข้อห้ามของพระเจ้าและไปกินแอปเปิลนั่นเอง และเป็นการกระทำที่ทำให้ไอเดียของบาปนั้น เป็นการขัดต่อคำสั่งของพระเจ้า คล้ายๆกันค่ะ ในศาสนาอื่นๆที่มีพระเจ้าก็จะมีคอนเซปต์ของบาปประมาณเดียวกันค่ะ และเมื่อสังคมมนุษย์เราเติบโตและมีความซับซ้อนขึ้น การมีกฎข้อบัญญัติต่างๆ อย่างชัดเจน จะทำให้สังคมมีระเบียบและง่ายต่อการปกครอง ดังนั้นคอนเซปต์ของบาปจึงช่วยในการจัดระเบียบสังคม โดยทำหน้าที่เป็นกรอบกำหนดพฤติกรรมที่ยอมรับได้ กับพฤติกรรมที่ไม่เป็นที่ยอมรับค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาหรือว่ากฎระเบียบของสังคมนะคะ คอนเซปต์ของบาปยังเกี่ยวข้องกันกับจิตวิทยาและปรัชญาด้วย โดยมนุษย์เรานั้นมีแนวโน้มที่จะมีการคิดเกี่ยวกับการกระทำหรือว่าผลของการกระทำของตัวเอง พัฒนาการด้านจิตวิทยาและปรัชญาจึงช่วยให้เราเข้าใจบาปมากขึ้นว่า มันไม่ใช่แค่การละเมิดกฎสังคมหรือว่าบัญชาสวรรค์ แต่ยังเป็นการออกนอกลู่นอกทางจากศีลธรรมอันดีงามที่แบบในหัวของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งนำไปสู่เรื่องความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่มีบทบาทในคอนเซปต์ของบาป ยิ่งเรามี self awareness หรือว่าความตระหนักรู้ในตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีกับการกระทำของเราได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ พอจะเห็นภาพคร่าวๆกันแล้วใช่ไหมคะว่าบาปมันมาได้ยังไง มันมีบทบาทยังไงกับเรา ทีนี้ก็จะเริ่มง่ายแล้วล่ะค่ะ ถ้าจะทำความเข้าใจว่าก่อนที่จะมีศาสนานั้น บาปมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูหน้าตาของบาปก่อนที่จะมีศาสนาทั้ง 6 รูปแบบกันเลยดีกว่าค่ะ แบบแรกก็จะเป็นด้านบรรทัดฐานของสังคม ซึ่งก็อาจจะเป็นสังคมทั่วไปหรือว่าสังคมแบบชนเผ่า โดยสังคมของมนุษย์โบราณนั้นก็จะแตกออกเป็นเผ่าเล็กๆ หรือว่าสังคมเล็กๆ หลายกลุ่ม พฤติกรรมไหนที่สร้างความเสี่ยงต่อการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ก็มักจะเป็นพฤติกรรมต้องห้ามและมีบทลงโทษ เช่น การลักขโมย ฆาตกรรม หรือว่าการแหกกฎอื่นๆ ก็จะถูกมองว่าเป็นการทำให้เกิดความแตกแยก และเป็นอันตรายต่อสังคมค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องขนบธรรมเนียมและประเพณี ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแต่ละชนเผ่าหรือว่าสังคม ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันออกไป และเป็นตัวควบคุมพฤติกรรมที่เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ ขนบเหล่านี้มักจะถูกส่งทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทวดสอนยาย ยายสอนแม่ แม่มาสอนเรา เราสอนลูกเรา ลูกเราสอนหลานเรา สอนปากเปล่าต่อๆกันไป และมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมันกลายเป็นพิธีกรรมหรือว่าเป็นเรื่องเล่าอย่างนิทานพื้นบ้านต่างๆ การละเมิดขนบเหล่านี้ก็ถือเป็นการดูหมิ่นอัตลักษณ์ของกลุ่มสังคมนั้นๆ feel แบบเราไปประเทศไหนเราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของประเทศนั้น ถ้าไม่ทำตามก็เท่ากับว่าเหมือนเราไปดูถูกเขา อย่างฝรั่งมาไทย ถ้าไปวัดเข้าพระอุโบสถไม่ถอดรองเท้า ไม่ถอดรองเท้าได้ยังไงอะเธอเขากำลังดูถูกวัฒนธรรมเราอยู่ปะ you จะมาคิดว่า I ไม่ใช่คนประเทศนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้ มันไม่ได้ค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามค่ะ เซนส์เดียวกันเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะอย่างที่เรารู้ว่าก็จะมีเรื่องความเชื่อเหนือธรรมชาติอยู่ด้วย ซึ่งสังคมโบราณมักจะมีความเชื่อในวิญญาณ บรรพบุรุษ หรือว่าพลังธรรมชาติที่ควบคุมโลกใบนี้เอาไว้ การกระทำที่จะทำให้สิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ไม่พอใจ จึงเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง พิธีกรรมกับข้อห้ามต่างๆ ก็มีไว้เพื่อที่จะทำให้สิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้พอใจ และอยู่ในความสงบ ซึ่งเป็นความสมดุลของโลกใบนี้ค่ะ รูปแบบถัดมาก็จะเกี่ยวข้องกับเครือญาติและการพึ่งพาอาศัยกันค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์กันของมนุษย์โบราณนั้นมักขึ้นอยู่กับเครือญาติและการพึ่งพาอาศัยกัน การมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในชนเผ่าหรือว่าระหว่างชนเผ่านั้นเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นหากการกระทำใดที่จะทำให้สายสัมพันธ์นั้นขาดสะบั้นลง อย่างเช่น การทรยศ หรือว่าการละเลยหน้าที่หรือผิดสัญญา จึงถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ร้ายแรงมากๆ นึกภาพอย่างในเรื่องโพคาฮอนทัส ที่โพคาฮอนทัสนางเอกของเรารักกับจอห์นสมิธ ซึ่งจอห์นสมิธนั้นเป็นคนอังกฤษที่เดินทางมาล่าอาณานิคม ถือว่าเป็นศัตรู number one ของชนเผ่าพื้นเมืองที่นั่น แต่ลูกผู้นำดันไปรักกับศัตรูเนี่ยนะ เธอว่าไงอะ ยากมากที่คนในเผ่าจะยอมรับได้ค่ะ ถ้าถูกลงโทษก็คือจะไม่แปลกใจเลย สุดท้ายนี้จะเป็นเรื่องการอยู่รอดและการปฏิบัติจริง ซึ่งศีลธรรมของมนุษย์โบราณนั้นเป็นอะไรที่ปฏิบัติได้จริงในสังคมค่ะ เพราะว่ามันเน้นไปที่การอยู่รอดไง นึกสภาพมนุษย์โบราณ เขาไม่ได้มีอะไรมากเหมือนพวกเราในทุกวันนี้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเขาคือการอยู่รอด การเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเนี่ยแหละ ความร่วมมือ การแบ่งปัน และการช่วยเหลือกันจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากในการอยู่รอด ความเห็นแก่ตัวหรือว่าพฤติกรรมที่เป็นอันตราย จึงเป็นอะไรที่เสี่ยงต่อการอยู่รอด และถือว่าเป็นความผิดค่ะ แถมตอนท้ายหน่อยละกันเกี่ยวกับเรื่องหมอผีและความเชื่อเรื่องวิญญาณค่ะ ในสังคมโบราณ หมอผีหรือว่าผู้นำด้านจิตวิญญาณนั้นมีบทบาทสำคัญในการเข้าใจความต้องการของเหล่าวิญญาณ และกำหนดข้อปฏิบัติในสังคมค่ะ โดยพวกเขาเป็นผู้นำในพิธีกรรมที่จะชะล้างหากใครในสังคมละเมิดข้อปฏิบัติ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขในสังคมค่ะ สรุปแล้วถึงแม้คอนเซปต์ของบาปแบบที่เข้าใจกันในศาสนาจะไม่ได้มีอยู่ในสังคมยุคก่อนหน้า แต่อย่างที่เห็นว่าก็ยังมีคอนเซปต์เรื่องการทำดีหรือไม่ดี การกระทำที่ยอมรับได้และไม่ได้อยู่ ซึ่งแนวคิดเหล่านี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นจากการรักษาระเบียบของสังคม การเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ และเป็นอะไรที่ปฏิบัติได้จริงเพื่อความอยู่รอดค่ะ ถ้าใครยังไม่จุใจและอยากรู้ต่อไปว่าแล้วศาสนาละเกิดขึ้นมาได้ยังไง เราก็มีคลิปเอาไว้ให้แล้วลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ